วันนี้เราอยู่กับการตรวจพลคนเข้าเมืองนะครับ โดยผมจะเป็นตราสิทธิเอกตรวจทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถตำรวจรถอะไรผมตรวจหมด ใครเข้ามาในชายแดนของผมแล้วก็เสร็จผมมาทุกรายครับผม <laughs> มาไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลงครับ เกมนี้เป็นเกมแนวสายตรวจอยู่แล้ว ไปลุยกันเลยดีกว่า สหายอาณาจักรเออโอเคด้วยการทำความผิดเพื่อประโยชน์ของพลเมืองเราต้องไม่ยอมให้สินค้าเหล่านั้นหลุดลอดเข้ามาได้ จัดไปครับผม อันนี้เป็นของผู้ลักลอบขนสินค้านะครับ มีอยู่เออสามสามรายการด้วยกัน อันนี้สัญชาติสหรัฐคาคับเต็มอายุห้าสิบอะไรวะเนี่ย มันคืออะไร ดูไม่เห็น ยางแบน โอเคจำได้อยู่ นี่ระเบียบการสมัครเดี๋ยวอ่านก่อนแป๊บนึงนะครับ การห้ามส่งสินค้าโภชนาการ โอเคมา ถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดด่านตรวจกันแล้วนะครับ มาเชิญมาคันแรกครับ มาดูซิว่าจะโดนไหมเอ่ยคันแรกของเราในค่ำคืนนี้ จอดลูกพี่ มา โอ้ยก็เอาปิดให้รับลมนักหน่อย มาเอาบัตรมาดูหน่อย ได้เลยครับเอาไปเหรอจัดไปลูกพี่ มาครอบครัวของฉันเออกำลังตกอยู่ในอันตรายนะฉันต้องเรียนวิชานี้เพื่อหลบหนีให้ฉันเข้าไปเถอะ เออไม่ได้เพื่อพลเรือนครับ เราจะต้องตรวจทุกอย่างตรงกันนะ เลขบัตรตรงกันโอเค ได้อยู่ วันวันตรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงโอเค บัตรผ่านแต่สินค้าล่ะครับก็ต้องไปตรวจสินค้าก่อนโดยการกด F ไม่ใช่โดยการกด C มาสินค้าหลังรถครับ เอาลงดีกว่านะ เอาลงไปตรวจดีกว่าเพื่อความแน่ใจนะครับ โอ้ยอึ๊บขึ้นดิลูกขึ้นเร็ว <laughs> โอเคเอาอุ้ยอันนี้มากจังวะเอาลงไป ลงไปเอาลงไปให้หมดครับแล้วก็มาตรวจกันตรงนี้ดีกว่า อืม เช็คเช็คเช็คอันนี้ปุ๋ยปุ๋ยดูเหมือนว่าเออคนคนนี้จะเอาปุ๋ยมามากเลยนะเนี่ยเอาไปทำบ้านเลยแล้วก็กล่องอีกสองกล่องนะครับ แล้วก็อะไรวะเนี่ยอันนี้แล้วก็อันนี้หมดแล้วใช่ไหมแต่ก่อนไปเพื่อความแน่ใจนะครับตรวจหน่อยแล้วกัน <laughs> เปิดตรวจหน่อยนะครับเอ้ยในนี้เปิดได้ด้วย เออไม่มีอะไร รอดไปแล้วในกล่องนี้เปิดได้ไหมในกล่องนี้เปิดไม่ได้นะครับอันนี้ปูนโอเคปูนก็ไม่มีก็คือถ้ามีสัญลักษณ์เออรูปงูนะครับมันจะเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับมันจะเป็นอาชญากรรมแต่นี่ไม่มีรอดในลูกพี่และลูกพี่ขอสั่งให้ลูกพี่เอาของไปคืนแน่นอนสหาย <laughs> โอเคลูกพี่จัดการเรียบร้อยแล้วขอโทษครับใช้เวลานานอีกนะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนอ่ะใกล้แล้วลูกเองจะได้เข้าหรือไม่เข้าก็อยู่ตรงนี้แล้วแหละตรวจสอบหน่อยสิซีเมนต์ เอาให้ผ่านไปก็ได้ไป ลุง ผมให้ผ่านครับ ไปได้เลย อนุมัติไป ขอให้มีความสุขในวันนี้นะลูกพี่ ผมก็หวังว่าแบบนั้นนะครับ <laughs> บ๊ายบาย อ้าว บอกแล้วว่าผมติดลบอีกแล้วร้อยหนึ่งเลยนะ มันก็ถูกมาแล้วนะ แต่ทำไมล้มเหลววะจากราชอาณาจักรได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศถึงแม้ว่าจะมีการจำกัดการเข้าก็ตาม ช่างมันเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เป็นการ warm up นะครับ ไม่เอา <laughs> ไม่นับไม่นับ เอาคันนี้ดีกว่าคันนี้ของจริงละ มาลูกพี่ ลงกระจกหน่อยครับ มาขอดูบัตรหน่อย
Proprzają od dokumenty.
นี่เอกสารครับ โอเค ชื่อ
Kiperowosku.
ตรงเปียะ
Enobni gardu akarov achileno achikana.
เลข ตรงเปียะ วัน โอเค เมษายี่สิบเอ็ด โอเค เกือบหมดแล้วแต่ยังไม่หมด ได้อยู่ คนแพะตัวหนึ่งเออเดี๋ยวดูแพะหน่อยนะครับ โอเค แพะตัวหนึ่ง แต่แต่แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะลูกพี่ สัญชาติราชอาณาจักร อันนี้ไม่ใช่ อายุห้าสิบเออ อันนี้เกิดเมื่อสามห้าสิบไหมวะ เออ นี่ห้าสิบว่ะ คนนี้ห้าสิบปีว่ะ คนนี้สุขสินค้าเถื่อนเลย อาจจะเป็นไปได้ครับ เดี๋ยว ขอเอาแกะลุงมาตรวจหน่อยได้กันนะครับ เอาแกะมาตรวจหน่อย
Nie mate rozprawiedelić o to gruz.
ไปแกะ มา ไม่จำเป็นต้องถอดหรอก ไม่นะ ไม่ไม่ มันขอดูแกะหน่อย เฮ้ย ลุงไม่น่าเลยนะลุง เป็นงูซะขนาดนี้ไม่น่า อืม เราต้อง อุ้ย ไม่ได้ว่ะ เอาขวานแล้วจามไป จามไป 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 เอาว่ะของเถื่อนว่ะ ฮะลุงไม่รอดแล้วล่ะ มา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 อะไรวะ ให้สินบนเลย แล้วอันนี้ไปแล้วก็ให้เราผ่านทางไปสามร้อยสิบดอลลาร์ มีใครเห็นไหมวะ เฮ้ย อย่าบอกใครนะ ด้านหลังไม่อุ้ย ด้านหลังหลับอยู่ครับ มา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 ไหนตังอ่ะ เอ้าแล้วแม่ตังแล้วเหรอท่านก็ออกมามามาท่านก็โดนจับ ทำไมอ่ะ ก็แกเอาของที่ผิดกฎหมายเข้ามายังไงล่ะ แกก็เลยโดนจับแบบนี้อ่ะสองคนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไปส่งเออที่โรงเชือดนะครับ
Pamiętam spotyczyć
ฉันหวังว่าจะได้พบกับพวกในเหมืองนะ
karierę.
ไปเก็บกวาดนะเพื่อน
Atmadura.
จัดไป ให้เพื่อนเราเก็บกวาดนะครับ เก็บกวาดเรียบร้อยใช่ไหมหน้าแปดสิบ ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่ครับ เราต้องหาทุนกลับมาก่อน มาอีกคันนึงมา มาเข้ามาได้แล้ว ต้องการทุนกลับว่ะ เอ้ยคันนี้เสื้อเขียวมาเลยครับ มีใครมาด้วยไหมเอ่ยไม่มีนะ โอ้ยมานี่ไว้หนวดเหรอลุงหนวด
Командиру.
สวัสดีครับท่านผู้บัญชาการ สวัสดี แต่ขอดูเอกสารหน่อยแล้วกัน
Роско Шамана, Атматур.
แน่นอนครับนี่ไง ออกมารถพิราบขาวช่วย เพื่อนร่วมชาติของฉันมาหลายปีแล้วนะไม่มีอาวุธอยู่ที่นี่แล้วนะ
Он и не так задно оружники. Это ваша партия бамсу, а да ослабит самену
พรรคพวกของคุณนะกำลังโกหกเพื่อทำให้คุณนั้นอ่อนแอไปเรื่อยๆเข้าใจไหมฮะทำให้คุณนั้นเข้าใจผิด แต่ผมก็ยังเชื่อพรรคพวกอยู่นะ บอกเลย ผมจะตรวจคุณอย่างแน่นอน ตรงกันโอเค ตรงกัน ใช้ได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด โอเค นี่ยังได้อยู่นะครับ รอดรอด โอเค มาตรวจกันหน่อยนะครับ สารี อันนี้ไม่ใช่ รถยางแบนไหมเอ่ย เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ รถยางแบนไหมอืม ถ้าไม่แบนก็รอดไปนะ ไม่แบนนะครับ คนนี้รอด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  ไม่น่าจะมีอะไร ผมคิดว่า ไป ส่งไปเลย อนุมัติไป เข้าไปได้
Choroszego dajna.
ขอให้เป็นวันที่ดีนะ น่า <laughs> หวังว่าแกคงไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ
Ну, proprzajać.
เฮ้ย เอาอะ ได้ครับ
Это nam obarstna kontrola.
ขาดทุน ยี่สิบ ดอลลาร์
Rabottaj etomo, ać
โอ้โห เป็นการตรวจสอบที่สมบูรณ์แบบมากเลยล่ะ ทำงานต่อไปคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งในเร็วๆนี้แหละ จัดไปครับลูกพี่ ผมอยากเลื่อนตำแหน่งแล้ว ต่อไปมา คันต่อไปเป็นรถ รถเต่านะครับ รถซูเปอร์ซิสปิดบัส เอาว่าคันนี้ผมว่าน่าจะตรวจได้อยู่นะครับ เปิดเลย
Dajcie wariszu komandiru.
สวัสดีสหายผู้บัญชาการ เอาปิดให้ก่อนท่าน เดี๋ยวก่อน เอ้ย เดี๋ยวนะ